ความรัวของ AUG นะครับ มีตัววิ่งมาผมก็ scope อัดตัวล้มไปนะครับเลเวล1นะครับเนี่ย แล้วผมก็อัพเป็นเลเวล2นะครับ แต่ซ้ำไม่ได้นะครับ เพื่อนเขาจะซุบกันนะครับ ผมก็กด skill A124 ไปโดน 2 ตัวนะครับ ตั้ง ice wall แล้วก็โยนระเบิดน้ำแข็งไปนะครับ แล้วก็ยัดไปอีกครับระเบิดเวลาครับ โดนไหม ไม่โดนครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่เลยนะครับ น่าจะอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เอาตัวเดียวล้มไป โอ้ยเดี๋ยวหลังมา ใจเย็นเพื่อน ซ้ำก่อน พันเลือด แป๊บนึงนะเพื่อน พันเลือดก่อน เอาแล้วเหมือนเบอร์1รอดไหมนะเพื่อน เลือดไหลเป็นน้ำเลยนั่นน่ะ เดี๋ยวขอเก็บศพก่อน เอาเพื่อนเบอร์1ไม่รอดครับ เหมือนจะมีตัวอยู่เสาแดงตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะรอก่อนนะ รอเขาวิ่งออกมานะครับ มาสิ เข้าหัวล้มไป ตัวท้ายเรียบร้อย เป็นไงครับทุกคนเล่นแบบใจเย็นๆนะครับ กับ AUG เก็บไปนะครับ 3 ตัว